สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง XRAY นะครับ วันนี้อย่างที่สัญญากันไว้จากสัปดาห์ที่แล้วครับ เราจะมาพูดกันต่อถึงกติกา แล้วก็ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ที่เปลี่ยนไปของการแข่งขันรถ Formula 1 ในฤดูกาลปี 2022 นี้ครับ ไปชมกันเลยครับ กติกาการแข่งขันรถสูตร 1 ฤดูกาล 2022 ที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างความแตกต่างจากการชิงชัยปีก่อนๆอย่างเห็นได้ชัด คือการปรับสูตรเชื้อเพลิงให้มีส่วนผสมของเอทานอลเพิ่มขึ้น จากเดิม 5.75% เป็นสูตร E10 เหมือนแก๊สโซฮอล์ E95 ในบ้านเราครับ ส่วนใครที่สงสัยนะครับว่าแล้วทำไมไม่ใช้แก๊สโซฮอล์ E85 ที่สร้างพละกำลังได้มากกว่า ก็ต้องอย่าลืมครับว่ารถสูตร 1 แข่งกัน 50 รอบสนาม ต้องมีการเติมเชื้อเพลิงระหว่างการแข่งขัน ดังนั้นนะครับถ้าใช้แก๊สโซฮอล์ E85 ที่มีอัตราสิ้นเปลืองมากกว่า E10 ก็จะต้องเพิ่มขนาดถังน้ำมันครับ นอกจากนี้นะครับยังให้ลดอุณหภูมิในการอุ่นยางสำรองลงถึง 30 องศาเซลเซียส จากเดิมเนี่ยยางจะถูกห่อด้วยผ้าห่มไฟฟ้านะครับแล้วก็อุ่นให้ร้อนที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส แต่ฤดูกาล 2022 กำหนดให้ใช้อุณหภูมิไม่เกิน 70 องศาเซลเซียส สำหรับยางที่ใช้กับสนามแห้ง และอุณหภูมิไม่เกิน 40 องศาเซลเซียสสำหรับยางที่ใช้กับสนามเปียกครับ ซึ่งอาจจะไม่เห็นผลด้านการปล่อยคาร์บอนมากนักนะครับ แต่ว่าเห็นผลได้ชัดเจนกับการแข่งขันครับ กติกาทั้งสองข้อนะครับมาจากความพยายามที่จะลดการปล่อยคาร์บอนในระหว่างการแข่งขันนั่นเอง สุดท้ายครับคือความพยายามที่จะให้เกิดการแซงกันในการแข่งขันครับเพื่อให้ผู้ชมรู้สึกสนุกเร้าใจมากกว่าที่ผ่านมา ซึ่งแก้ได้ด้วยการสร้างข้อกำหนดใหม่ๆครับ เช่น การกลับมาของ ground effect การสร้างแรงกดด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ คือหัวใจของรถแข่งสูตรหนึ่งครับ เพราะว่ารถที่ออกแบบได้ดีกว่า มักจะได้ผลการแข่งที่ดีกว่า พวกเขาจึงต้องการให้รถแข่งเนี่ยสามารถแซงแล้วก็จี้ท้ายรถคันหน้าได้ดีขึ้น กติกาใหม่ก็เลยอนุญาตให้ใช้ ground effect อันเป็นเทคนิคการสร้างแรงดูดที่เกิดขึ้นจากใต้ท้องรถ ด้วยโครงสร้างแบบเวนทูรี สังเกตได้จากรูปทรงของใต้ท้องรถที่มีครีบยาวนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ให้อากาศไหลผ่าน โดยส่วนหน้าของรถจะกว้างและมาแคบตรงกลาง ช่วยเร่งให้อากาศไหลเร็วขึ้น และเปิดกว้างอีกครั้งด้านท้ายรถนะครับ ยิ่งรถวิ่งเร็วเท่าไหร่ อากาศที่ไหลผ่านใต้ท้องรถ ก็จะยิ่งสร้างแรงดูดให้ติดพื้นมากขึ้นเท่านั้น แตกต่างไปจากรุ่นปีก่อนๆนะครับที่เป็นรถท้องแบน ซึ่งเป็นมรดกของกติกาตั้งแต่ปี 1983 ครับ รถสูตรหนึ่งในอดีตเคยใช้ท้องรถแบบ ground effect มันแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาของมันคืออากาศใต้ท้องรถเนี่ยมันหลุดออกไปด้านข้างทำให้เสียแรงดูดไป ซึ่งเราได้เห็นการแก้ปัญหาด้วยการใช้แผ่นยางทำหน้าที่เป็นกำแพงสไลด์ลงมาแนบพื้น แต่มันจะสึกไปเรื่อยๆครับแล้วอากาศก็จะรั่วออกในที่สุด ยุคนี้ก็เลยใช้เทคนิคเกลือจิ้มเกลือไปเลยครับ ด้วยการสร้างครีบเล็กไว้ด้านชายหน้าของท้องรถทำหน้าที่สร้างลมหมุนเป็นกำแพงอากาศ ป้องกันไม่ให้ลมใต้ท้องรถเล็ดลอดออกมาได้ครับ เงื่อนไขใต้ท้องรถตามกติกาใหม่นะครับส่งผลให้แรงกดที่ระยะห่าง 20 เมตร ลดลงไปเพียงแค่ 4%ครับและที่ระยะ 10 เมตร จะลดลงไปเพียง 18%เท่านั้น เราจึงได้เห็นการขับเคี่ยวที่ถึงพริกถึงขิงนะครับผลัดกันนำผลัดกันแซง ระหว่างรถของทีมเฟอร์รารี่ที่ขับโดยชาร์ลส์เลอแคลร์นะครับแล้วก็คาร์ลอสแซงจูเนียร์กับรถของทีม Red Bull นะครับที่ขับโดยแม็กซ์เวสเทเพนนะครับผลก็คือรถของ Red Bull พังไปซะก่อนครับและ Ferrari คว้าอันดับ 1 แล้วก็อันดับ 2 สนามแรกของฤดูกาล 2022 รายการบาเรน GP ไปอย่างงดงามครับ กติกาใหม่ข้อสุดท้ายนะครับคือเวลาของแต่ละทีมที่ใช้ในการพัฒนาอุปกรณ์อากาศพลศาสตร์ เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทีมที่มีผลงานไม่ดีในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยจะได้รับสิทธิ์เรื่องของเวลานะครับในการปรับปรุงอุปกรณ์ ตามกติกาเดิมจะถือว่าเวลาของทีมที่ได้อันดับ 5 ประเภททีม เป็นเวลามาตรฐานครับ แล้วกำหนดให้ทีมที่ได้ที่ 1 ใช้เวลา 90%ของทีมอันดับ 5 และทีมอันดับสุดท้ายนะครับจะได้ใช้เวลา 112.5%แต่ฤดูกาล 2022 นะครับทีมที่ใช้เป็นเวลามาตรฐานครับคือทีมอันดับ 7 และรถในทีมที่ได้อันดับ 1 จะปรับเวลานะครับให้ลดเหลือเพียง 70%เท่านั้น ส่วนทีมอันดับสุดท้ายนะครับจะได้เวลา 115%เรียกว่าให้แต้มต่อกันสุดๆ ไปเลยนะครับ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของสังเวียนรถแข่งสูตร 1 ฤดูกาล 2022 ที่เราเชื่อนะครับว่ามันจะช่วยให้แต่ละทีมเนี่ยขับเคี่ยวกันได้อย่างสนุกเร้าใจมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน แล้วกลับมา XRAY กันใหม่นะครับในรายการ Carnatomy ทุกวันพุธ1ทุ่มตรงทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info แบบนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ